เรามาดูการคิดโจทย์เลขยกกำลังข้อนี้กันนะครับ โจทย์เลขยกกำลังข้อนี้นะลูกมีวิธีคิดที่หลากหลาย แต่อาจารย์จะมาแนะนำวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็วและได้คำตอบไว นั่นก็คือการแทน n ด้วยตัวเลขนะครับ ซึ่งตัวเลขที่แทนในค่า n นั้นแทนได้หลายค่านะลูก แต่ค่าที่แทนแล้วได้คำตอบไวและง่ายที่สุด นั่นก็คือแทน n ด้วยเลข0นะครับ เราก็แทน n เป็นเลข0เข้าไปจากโจทย์นะลูกก็จะได้ว่านะครับ กลายเป็น 3 ยกกำลัง0บวก1นะครับ บวกกับ 2 คูณกับ 3 ยกกำลัง0บวก2นะครับ แล้วส่วนด้วยนะลูกก็คือ 7 คูณกับ 3 ยกกำลัง0ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ซึ่ง 3 ยกกำลัง0บวก1ก็ได้ 3 กำลัง1ก็คือ3นะครับ บวกกับ 2 คูณกับ ตัวนี้นะลูก0บวก2ได้ 2 3 ยกกำลัง2เป็น 9นะครับ ข้างล่างนะลูก 3 ยกกำลัง0มีค่าเป็น1นะลูก เลขอะไรก็ตามที่ยกกำลัง0นะลูก มีค่าเป็น 1 ยกเว้น0กำลัง0นะลูก หาค่าไม่ได้ ก็จะเหลือแค่7คูณ1นะครับ หลังจากนั้นนะลูก เราก็หาผลลัพธ์ก็คือ3บวก9คูณ2นะลูกได้ 18 ส่วนด้วย7คูณ1ได้7นะครับ บวกกันได้ 21 ส่วน 7 นั่นก็คือผลลัพธ์เป็น 3 นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ 3 ครับ เห็นไหมลูกว่าโจทย์เลขยกกำลังประเภทนี้นะลูก ถ้าอยากให้ง่ายและรวดเร็ว เราแทน n ด้วยตัวเลขเข้าไปได้เลย ซึ่งตัวเลขเราก็ต้องพิจารณาเอานะลูกว่าแทนเลขอะไรแล้วสามารถทำให้ทำโจทย์ได้ไว ง่ายและรวดเร็วได้คำตอบเร็ว เราเลือกแทน n ได้ตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับ สำหรับคลิปหน้าอาจารย์จะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝาก อาจารย์ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ